ไอ้ป้องกันเก็บของทันไหม มึงไปเป็นผู้บัญชาการเลยตามนี้เอางี้นะ คือ ไปเป็นหัวหน้าทีม เพราะเรา36 คนนะครับ หนึ่งใช้ความอดทนข้อแรกเลยใช้ความอดทนอดกลั้น นะครับ ควบคุมอารมณ์ให้ได้ปี54เนี่ยหลายคนเนี่ยเหนื่อยเพราะฉะนั้นมันจึงจำเป็นที่จะต้องให้ผู้บังคับบัญชา ป้องกันจังหวัดเป็นผู้ไปด้วย power bank นะรับมอบภารกิจจากผู้บังคับบัญชาระดับสูงจากกระทรวงจากท่านนายกเพราะฉะนั้นเขาไว้วางใจเรา เราไปนะครับปฏิบัติงานได้เลยนะครับ แล้วก็หยูกยาให้เตรียมไปแล้วนะครับหยูกยาให้เตรียมไปแล้วการตัดสินใจณจุดที่ตั้งจังหวัดสงขลาอำเภอหาดใหญ่ขอให้ป้องกันรายงานการปฏิบัติงานมา เช้าเที่ยงเย็นให้รับทราบเป็น 1,550 กิโล นะครับเราต้องมีความเข้มแข็ง นะครับเราเป็นเพื่อนร่วม อาชีพเดียวกันสามารถไปช่วยพี่น้องที่อำเภอหาดใหญ่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ก็ขอขอบคุณอส.ทุกนายนะครับที่
ถ้าเตรียมไปได้ก็เตรียมไป มันแผล เท้าจะเน่า แป้งโดกีมากพอไปถึงเนี่ย 3 วันไม่แห้งเลย ต้องกินแผลสำรองไว้ถุงเท้าสำคัญเสื้อยืดสำคัญในนั้นก็ใส่เลยว่าพวกกางเกงขาสั้นอะไรไฟฉายนะ ไฟฉายถ้าใครมีเต็นท์ติดตัวแบบพับได้ เสียบใส่รถไปเลยกันไว้ แล้วก็อย่าไป ไลฟ์สดอะไรที่คนดราม่า นะ